วิธีเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ Facebook ชั่วคราว 1 ชั่วโมง 1 วัน 1 สัปดาห์ หรือ 1 เดือน ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ Facebook แบบชั่วคราวกัน ถ้าหากเราพร้อมแล้วมารับชมขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่ Facebook จากนั้นไปที่ขีด3ขีดขวามือ ขีด3ขีดขวามือ กดแตะเข้าไปหนึ่งทีค่ะ แล้วกดไปที่ดูโปรไฟล์ของคุณ ดูโปรไฟล์ของคุณ อ้าว พอเราได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนกดไปที่สัญลักษณ์กล้องบริเวณนี้นะ กดแตะเข้าไปหนึ่งที ทีนี้กดมาที่เลือกรูปโปรไฟล์ ก็จะโชว์รูปโปรไฟล์ รูปภาพจากกล้องนะคะ จากแกลเลอรี่ของเรา แล้วก็เลือกว่าเราต้องการจะเป็นรูปไหน อย่างของน้ำจะเปลี่ยนรูปนี้ก็กดแตะเข้าไป ทีนี้ให้กดมาที่คำว่าชั่วคราวซ้ายมือค่ะ เราจะเห็นนะคะว่ามันมีชั่วคราวให้เราเลือก 4 แบบด้วยกัน 1 ก็คือชั่วคราวแบบ 1 ชั่วโมง 2 ก็คือชั่วคราวแบบ 1 วัน 3 ก็คือ 1 สัปดาห์ และ 4 คือกำหนดเอง ถ้าหากใครไม่ต้องการ 1 ชั่วโมง 1 วัน 1 สัปดาห์ก็สามารถกดกำหนดเองได้ ก็กดไว้เลยนะคะว่าต้องการให้รูปโปรไฟล์ของเราเนี่ยอยู่ได้กี่วันก่อนที่จะกลับมาเป็นรูปโปรไฟล์รูปเดิมนะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็จะอยู่ 2 วัน ตอนเวลากี่โมงกี่โมง โอเคก็กดตกลง 13 ชั่วโมงนะคะ ทีนี้เราก็กดบันทึก หรือถ้าหากใครต้องการ 1 ชั่วโมงก็กดไปที่ 1 ชั่วโมง แล้วก็กดบันทึกค่ะ จากนั้นพอเราเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เสร็จแล้ว พอรูปโปรไฟล์นี้ครบ 1 ชั่วโมง รูปโปรไฟล์ก็จะกลับมาเป็นรูปโปรไฟล์รูปเดิมของเราที่เราเคยตั้งอยู่นะคะ ก็คือจะกลับมาเป็นรูปนี้เหมือนเดิม หลังจากที่ครบ 1 ชั่วโมงที่เราตั้งไปเมื่อสักครู่ โอเคนะคะ ในส่วนของวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ